กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เด้อค่ะ มื้อนี้รถบัสก็สิพาเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องมาเวียนเทียนเด้อค่ะ ก่อนที่สิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้รถบัสแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เราก็มาเวียนเทียนเด้อค่ะ พอดีแฟนเพิ่นชวนมาเวียนเทียนเนาะค่ะ เราก็เลยมาค่ะ เทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อยเทิงวัยรุ่นก็มาหลายหลายค่ะ มีแต่เสียงจุดประทัดดังปังปังอยู่ค่ะพี่น้อง แฟนก็อุ้มลูกท่าอยู่เนาะค่ะ เราก็พาเด็กน้อยอยู่เรือนมาหลายคนอยู่ค่ะ เสียงดังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงเว้าปานใดเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มื้อออกพรรษาเนาะค่ะ ก็พ่อแม่พี่น้องก็มาเวียนเทียนนำกันเด้อค่ะ เราก็เอาตัวเล็กมาลงเนาะค่ะ มีแต่เสียงประทัดหลายเพิ่นก็ย้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เว้าเป็นล่ะค่ะ เพิ่นก็มีแต่ว่าย้านย้านค่ะ ลมก็แรงแรงค่ะพี่น้องจนเทียนดับค่ะ จุดแล้วจุดอีกอยู่ค่ะ
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสัน เวทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
เราก็เดินรอบวัดสามรอบเนาะค่ะ
สังโฆ อุ ชุปฏิปัน
ชาวบ้านเพิ่นก็กำลังมาเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต
เทียนดับแล้วค่ะพี่น้องลมแรงแรงไปต่อไฟนำเด็กน้อยก่อนเด้อค่ะ
สาวก สัง โฆ สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิโยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุ
อยู่บ้านเราก็มีสามวัดเนาะค่ะ
ญญ เข ตังโล
วัดเหนือ วัดกลางแล้วก็วัดป่าค่ะ
กัสสา ติ
แล้วแต่คนสะดวกไปวัดใดเนาะค่ะ
ลูกหลานญาติโยมทุกคนทุกคน
มื้อนี้รถบัสก็มาวัดกลางเด้อค่ะ พาแฟนกับลูกมาเวียนเทียนเด้อค่ะ
อ่าเจริญพรแม่ออกนางแม่ออกนางแม่ออกวอน
ก็มีคนเขาเจ้าซื้อ
ว่าได้
ซื้อพลุมาจุดนำเนาะค่ะ
ว่าได้พ่อแม่ออกวอนแม่ออกนาง นี่นี่ไหม เออเอากลับมาเลยมันนางพอกับทางลูกเออทางลูกงามๆอ่าแม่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 ออกวางคนขาวก่อน เออว่าว่าว่าซาซาว่าซาซาว่าตาม
เราก็ย่างครบสามรอบแล้วเนาะค่ะ เรา เพิ่นก็ให้เรามานั่งท่าตั้งเทียนอยู่หม้องนี้เนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังรถบัสก็ลืมแล้วเนาะค่ะ หลวงพ่อเพิ่นก็ให้กล่าวตามเนาะค่ะ เราก็สิกล่าวตามเพิ่นเนาะค่ะ เสียงฟ้าก็ร้องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็จะตกอีกแล้วค่ะ
ว่าตามนะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุว่าดังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
ผู้ขาใต้ประตูประที
ผู้ขาใต้ประตูประที
น้ำมันลูกแล้ว
น้ำมันลูกแล้ว
มาบูชา บูชาขั้นต้น
บูชาขั้นต้น
ขอให้งามลื่นล้น
ขอให้งามลื่นล้น
ล้นเพิ่นทั้งหลาย
ล้นคนทั้งหลาย
ขอให้ตกมือผู้ขา
ขอให้ตกมือผู้ขา
น้ำกินหลาย น้ำกินน้ำหวาย
น้ำกินน้ำหวาย
ขอให้ปลายมือผู้ขา
ขอให้ปลายมือผู้ขา
น้ำกินหวายมุน ขอให้ตกแก้วตุน
ขอให้ตกแก้วตุน
กินน้ำมันทา
กินน้ำมันทา
ขอให้ตกผู้ขา
ขอให้ตกผู้ขา
สากินดอกก้าน
สากินดอกก้าน
ขอให้กิ้ง
กิ้ง
ขอให้กิ้งผู้ขา
ขอให้กิ้งผู้ขา
ห่าง สมแกน
ห่างสมแกน
ขอให้แสนแท่นสวย
ขอให้แสนแท่นสวย
เสมอด้วยดอกหมาก
เสมอด้วยดอกหมาก
ขอให้คิ้วก้านกอง
ขอให้คิ้วก้านกอง
งามแท้คือพระอินทร์
งามแท้คือพระอินทร์
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
พี่น้องอธิษฐานนะครับเอาพักเพียงเรา
ก็เสร็จพิธีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ท่าไปจุดเทียนตั้งไว้ที่หม้องเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ
แล้วนั่งลงมาตรงนี้นะครับ
ลูกหลานมาได้นอก
เพิ่นก็มีต้นดอกเงินมานำเนาะค่ะ เพิ่นก็เอามาถวายพระเนาะค่ะ เอากาแฟนำแหน่
ซื้ออยู่อยู่ไม่ใช่
เชิญลูกหลานญาติโยมทุกคนครับขึ้นศาลาเด้ออ่าไม่ออกไม่มีแม่ใหญ่เพิ่นพากล่าวคำถวาย อ่าเทียนจากเพิ่นเพิ่นเทียนโยมเทียนแล้วแล้วถวายพระที่อธิษฐานแล้วพระถวายจตุปัจจัยในวันออกพรรษา มื้อนี้อ่าสุทาง
เราก็รอไปปักธูปเทียนเนาะค่ะ
เดือน เดือนสิบเอ็ดพรุ่งนี้แรมหนึ่งค่ำ
แล้วเสร็จจากนี้แล้วเราก็สิไป ไหว้พระแล้วก็กลับเลยเนาะค่ะ เพราะว่าลูกง่วงนอนแล้วค่ะ
ลาก่อน ลาก่อน
ช่วงนี้รถบัสก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเด้อค่ะ รถบัสเดินสายทำบุญก่อนเนาะค่ะ รถบัสก็อาจจะเอาคลิปเก่าที่รถบัสถ่ายไว้แล้วทันได้ลงมาลงก่อนเนาะค่ะ โดนโดนรถบัสจั่งลงคลิปเทื่อก็อย่าพึ่งลืมกันเด้อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปตั้งได้แม่มา เอามาแม่ตอนน้ำนะ
ลูกสาวคนโตค่ะ เพิ่นมากับหมู่เพิ่นค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิกลับพร้อมเรานี่ล่ะค่ะ ตอนมาเพิ่นก็ให้ปู่เพิ่นมาส่งเนาะค่ะ พาขี่ซาเล้งมากับหมู่เพิ่นค่ะ
ไปลูกหลานไป
เราก็สิเข้าไปปักธูปเทียนล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ระวังนะลูกระวังนะ
ในช่วงนะครับ ทางเมืองการ ขอความร่วมมือนะครับจากลูกจากหลานนะครับให้งดการเล่นประทัดนะครับจุดประทัดไว้ชั่วคราวก่อนนะครับในช่วงทำพิธี หลังจากทำพิธีเสร็จนะครับเท่ากับไป
นั่งกอมอมอนี่เด้อ
ไม่นะครับแจ้งไปยังลูกยังหลานนะครับ สำหรับผู้ที่
เราก็ตั้งไว้นอกนอกนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง
นะครับก็เรียนเชิญบนศาลาการเปรียญนะครับ
จั่งบ่เคืองเขาเจ้าค่ะ
เรียนเชิญบรรยากาศถวายต้นดอกเงินนะครับ
เราก็เอาตัวเล็กเนาะค่ะ ให้พ่อเพิ่นเข้าไปปักธูปเทียนเนาะค่ะ
พระคุณเจ้านะครับ
ฝั่งทางนี้ก็มีองค์พระประธานใหญ่เนาะค่ะ ให้ชาวบ้านกราบไหว้เนาะค่ะ เราก็สิไปไหว้ก่อนแล้วเราจั่งสิกลับเนาะค่ะ เราก็ยืนท่าเด็กน้อยอ้ายอ้ายเอื้อยเอื้อยซุมเขาเจ้ามานำเนาะค่ะ เรารอท่าไปกราบพระเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ยังปักธูปเทียนทันได้แล้วอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าคนหลาย เสียงประทัดก็ดังดังค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ รถบัสก็ต้องขอตัวลาลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ